สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการวิเคราะห์งบการเงินและอัตราส่วนทางการเงินของบริษัท อาฟเตอร์ยู จำกัดมหาชนค่ะ 1. อัตราส่วนวัดความคล่องตัวทางการเงิน ความคล่องตัวหมายถึงความสามารถในการชำระหนี้ในระยะสั้น อัตราส่วนทุนหมุนเวียนของบริษัทมีแนวโน้มลดลงก็คือในปี 2561 อัตราส่วนทุนหมุนเวียนของบริษัทเท่ากับ 4.48 เท่า และลดลงเหลือ 4.40 เท่าในปี 2562 ค่ะ เท่ากับว่าความสามารถในการชำระหนี้ในระยะสั้นลดลง แสดงว่าบริษัทมีความปลอดภัยน้อยลง บริษัทอาจมีปัญหาในการชำระหนี้ในระยะสั้นในอนาคตค่ะ ต่อไปเป็นอัตราส่วนทุนหมุนเวียนเร็วค่ะ อัตราส่วนทุนหมุนเวียนเร็วในปี 2561 เท่ากับ 4.34 เท่าค่ะ ส่วนอัตราส่วนทุนหมุนเวียนเร็วในปี 2562 เท่ากับ 4.09 เท่าค่ะ อัตราส่วนทุนหมุนเวียนเร็วของบริษัทมีแนวโน้มลดลงค่ะ ก็คือในปี 2561 บริษัทมีอัตราทุนหมุนเวียนเร็วเท่ากับ 4.34 เท่า และลดลงเหลือ 4.09 เท่าค่ะ เท่ากับว่าบริษัทมีสภาพคล่องตัวน้อยกว่าค่ะ ต่อไปเป็นอัตราการหมุนของลูกหนี้ค่ะ อัตราการหมุนของลูกหนี้ในปี 2561 เท่ากับ 64.19 ครั้งค่ะ อัตราส่วนการหมุนของลูกหนี้ในปี 2562 เท่ากับ 97.51 ครั้งค่ะ เราจะนำอัตราการหมุนของลูกหนี้ไปคำนวณหาระยะเวลาการเก็บหนี้เฉลี่ยค่ะ
ระยะเวลาในการเก็บหนี้ปี 2561 เท่ากับ 5.69 วันค่ะ ระยะเวลาในการเก็บหนี้ปี 2562 เท่ากับ 3.74 วันค่ะ อัตราส่วนทั้งสองสะท้อนถึงนโยบายการใช้สินเชื่อของหน่วยธุรกิจจากยอดขายเชื่อทั้งปีโดยเฉลี่ยว่าจัดเก็บหนี้ได้กี่ครั้งและใช้ระยะเวลากี่วัน จากผลลัพธ์การคำนวณหน่วยธุรกิจในการจัดเก็บหนี้ปี 2561 ได้ 64.91 ครั้ง ระยะเวลา 5.69 วัน ปี 2562 97.51 ครั้ง ระยะเวลา 3.74 วัน ซึ่งในปี 2561 มีระยะเวลาในการจัดเก็บหนี้มากกว่าปี 2562 ดังนี้ในปี 2562 จึงไม่มีปัญหาในการจัดเก็บหนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ อัตราส่วนการหมุนของสินค้าคงเหลือในปี 2561 เท่ากับ 8.55 ครั้ง ปี 2562 เท่ากับ 10.96 ครั้ง นำอัตราส่วนการหมุนของสินค้าคงเหลือไปคำนวณหาระยะเวลาในการขายสินค้า ระยะเวลาในการขายสินค้าปี 2561 เท่ากับ 42.69 วัน ระยะเวลาในการขายสินค้าปี 2562 เท่ากับ 33.30 วัน จากผลลัพธ์การคำนวณหาอัตราส่วนดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าในปี 2561 มีอัตราส่วนการหมุนของสินค้าคงเหลือเท่ากับ 8.55 ครั้ง ระยะเวลาในการขายสินค้าเท่ากับ 42.69 วันค่ะ ในปี 2562 มีอัตราส่วนการหมุนของสินค้าเท่ากับ 10.96 ครั้ง ระยะเวลาในการขายสินค้าเท่ากับ 33.30 วันค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าในปี 2562 มีความต้องการของตลาดที่มากขึ้นกว่าปี 2561 ค่ะ
ต่อไปเป็นอัตราส่วนหนี้สินนะคะ อัตราส่วนหนี้สินเป็นอัตราทางการเงินที่วัดระหว่างหนี้สินรวมกับทรัพย์สินค่ะ อัตราส่วนนี้นะคะจะบ่งบอกว่ากิจการมีการกู้ยืมเงินเท่าไหร่เป็นส่วนเท่าไหร่ต่อสินทรัพย์รวมนะคะ ซึ่งอัตราส่วนนี้จะมีผลต่อเจ้าหนี้ที่จะให้กู้เงินด้วยค่ะ อัตราส่วนหนี้สินมีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นในปี 2561 อัตราส่วนหนี้สินของบริษัทเป็น 0.095 และเพิ่มขึ้นเป็น 0.134 ในปี 2562 หากบริษัทมีอัตราส่วนหนี้สินมากจะทำให้บริษัทอยู่ในความเสี่ยงสูง และจะต้องจ่ายเงินกู้ดอกเบี้ย จะทำให้กู้เงินได้ยากขึ้นเพราะว่าเครดิตทางการเงินน้อยลงค่ะ 2 นะคะ อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของเจ้าของ จะเป็นการบอกว่ามีหนี้สินเป็นกี่เท่าต่อส่วนของเจ้าของค่ะ และยิ่งมีค่าสูงเท่าไหร่จะมีความเสี่ยงมาก เพราะโอกาสจะกู้เงินจากเจ้าหนี้เป็นไปได้น้อยลงค่ะ หากบริษัทมีอัตราหนี้สินต่อส่วนของเจ้าของมาก แสดงว่ากิจการใช้เงินทุนจากการกู้ยืม สร้างหนี้มากกว่าทุน อัตราหนี้สินต่อส่วนของเจ้าของยิ่งมีค่ามากจะทำให้เครดิตทางการเงินลดลง ในอนาคตอาจจะไม่สามารถกู้ยืมเงินได้อีกค่ะ อัตราส่วนหนี้สินระยะยาว เป็นอัตราที่บอกถึงความสำคัญของหนี้สินระยะยาว ที่มีต่อโครงสร้างของเงินทุนที่ไม่ได้คำนึงถึงหนี้สินเดินสะพัด ซึ่งจะทราบได้จากการเปรียบเทียบอัตราส่วนในธุรกิจของปีปัจจุบันและอดีตค่ะ หนี้สินระยะยาวมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในปี 2561 มีอัตราส่วนเท่ากับ 0.160 เท่า เพิ่มขึ้นในปี 2562 ซึ่งมากกว่าปี 2561 เป็นอัตราส่วนเปรียบเทียบระหว่างหนี้สินระยะยาวและสินทรัพย์ แสดงให้ทราบว่ามีการนำหนี้สินระยะยาวมาลงทุนในสินทรัพย์เท่าใด เพราะหนี้สินระยะยาวเป็นหนี้สินที่มีการกำหนดระยะเวลาในการชำระเกิน 1 ปี แต่มีภาระที่ต้องจ่ายชำระคือดอกเบี้ยจ่าย หากอัตราส่วนนี้สูง แสดงให้เห็นถึงกิจการที่มีความเสี่ยงสูงค่ะ
ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นอัตราส่วนวัดความสามารถในการทำกำไรนะคะค่ะเป็นอัตราส่วนที่ใช้วัดความสามารถของธุรกิจค่ะอัตรากำไรขั้นต้นคือเป็นการวัดอัตราส่วนเปรียบเทียบผลกำไรขั้นต้นกับยอดขายค่ะอัตรากำไรขั้นต้นของปี 61 นะคะ 53.83%ค่ะค่ะส่วนอัตรากำไรขั้นต้นของปี 62 นะคะคือ 66.2%ค่ะอัตรากำไรขั้นต้นของปี 62 นะคะจะมากกว่าของปี 61 ค่ะค่ะต่อมาเป็นกำไรสุทธินะคะกำไรสุทธิคือกำไรที่หักค่าใช้จ่ายทั้งหมดออกและรวมถึงดอกเบี้ยและภาษีเงินได้ค่ะกำไรสุทธิของปี 61 นะคะจะอยู่ที่ 16.7%ค่ะกำไรสุทธิของปี 62 จะอยู่ที่ 19.6%ค่ะกำไรสุทธิของปี 62 จะได้มากกว่าของปี 61 ค่ะค่ะต่อมาเป็นอัตราผลตอบแทนจากการลงทุนนะคะ อัตราผลตอบแทนจากการลงทุนปี 61 นะคะคือ 365,560%ค่ะ อัตราผลตอบแทนจากการลงทุนปี 62 นะคะ จะอยู่ที่ 365,740%ค่ะ ค่ะ ส่วนอัตราผลกำไรตอบแทนของปี 62 จะมากกว่าปี 61 นะคะ
อัตราผลตอบแทนจากสินทรัพย์ แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการบริหารสินทรัพย์รวมที่กิจการมีอยู่ว่าก่อให้เกิดผลตอบแทนในรูปกำไรให้กับธุรกิจมากหรือน้อยอย่างไร บางครั้งเรียกอัตราส่วนนี้ว่าอัตราผลตอบแทนจากการลงทุน อัตราผลตอบแทนของสินทรัพย์ปี 2561 เท่ากับ 13.4%อัตราผลตอบแทนของสินทรัพย์ปี 2562 เท่ากับ 19.7%อัตราหมุนเวียนของสินทรัพย์ อัตราผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นปี 2561 เท่ากับ 0.8%อัตราผลตอบแทนส่วนของผู้ถือหุ้นปี 2562 เท่ากับ 1%อัตราส่วนวัดความคุ้มครอง อัตราส่วนความคุ้มครองปี 2561 เท่ากับ 5.66 เท่า อัตราส่วนความคุ้มครองปี 562 เท่ากับ 5.30 เท่า